ที่ชื่อว่า Watchman นะคะเบอร์สไตน์แห่งมหาลัยฮาร์วาร์ดนะคะท่านก็ทำวิจัยนะคะและมีรายงานในวารสารทางการแพทย์นะคะของ Lancet ด้วยนะคือตีพิมพ์ระดับดังทีเดียวแหละของ Lancet นะท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารวิทย์ก็คงทราบนะท่านอาจารย์สมพรคงทราบดีวารสารนี้เป็นที่ยอมรับนะโรคกระดูกบางนะคะตรงนี้เนี่ยในงานวิจัยของท่านเนี่ยนะคะจะพบว่าโรคกระดูกบางเนี่ยเป็นโรคที่สมัยก่อนนี่พบในผู้สูงอายุใช่ไหมแต่ในปัจจุบันในศตวรรษนี้นะคะเราจะพบโรคกระดูกบางร่วมกับโรคข้อเสื่อมในหญิงชายนะคะวัยกลางคนซะแล้วนะคะที่พกพาโทรศัพท์มือถือหรือเฝ้าแต่เคาะหุ้นเหตุเพราะอาหารการกินวิถีชีวิตที่ผิดปกติไปนั่นเองนะคะทีนี้อีกท่านหนึ่งนะคะดร. N.W. Walker เนี่ยท่านก็กล่าวไว้ว่าในกระบวนการย่อยเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยจะย่อยสลายมันลงไปยิบย่อยไปถึงระดับอะตอมเลยนะแล้วก็โมเลกุลอยู่จำนวนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานล่วงเวลาของทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันจะมีผลทำให้การดูดซึมไงคะ มันไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะกระบวนการนี้ทำให้เกิดยูริกขึ้นอย่างล้นเหลือ สารยูริกเข้าสู่ร่างกายแล้วเป็นไงคะมันก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อและดูดซับเข้าไปได้นะคะเมื่อมีจุดมากๆก็ทำให้เราเกิดไปข้อตามไหนคะตามข้อต่างๆตามผังผืดต่างๆนะคะก็จะทำให้เราเกิดโรครูมาติซึมนะคะหรือปลายประสาทอักเสบหรือว่าโรคเกาต์โรคปวดเส้นประสาทอะไรได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะในส่วนของการบริโภคเนี่ยให้เราต้องคิดให้ดีๆนะถ้าเรากินมากไปก็ทำให้ไตเราเสื่อม เพราะว่ามีโปรตีนมากไปนะคะเพราะกากโปรตีนที่ต้องขับออกมาเนี่ยจะอยู่ในรูปของเอมีนนะคะแล้วก็จะเพิ่ม ภาวะของการทำงานของไตด้วยนะคะจึงพบว่าการกินโปรตีนมากเนี่ยจะมีผลทำให้เกิดสรุปนะคะเกิดโรคอ้วนเกิดความดันโลหิตสูงเกิดโรค อัมพาตเกิดข้ออักเสบเกิดโรคไตนะคะโรคหอบหืดโรคไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจโรคเกาต์โรคกระดูกบางโรคภูมิแพ้และโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหันมากินอาหารที่เป็นธรรมชาตินะคะ ที่ดีที่สุดก็ค่อยๆฝึกฝนไปนะคะเนาะแล้วเราจะเห็นได้ชัดว่าร่างกายของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นที่เหมือนน้องน็อตบอกนะคะเราจะค่อยๆฝึกฝนไปนะคะก็ไม่ได้ทำให้ ร่างกายเราอ่อนแอแต่ประการใดตรงนี้อยากให้พี่น้องๆเปิดใจนะคะตัวเองเนี่ยนะคะก็เป็นภูมิแพ้นะแต่ก่อนนะคะแล้วก็ร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงแต่พอกลับมากินอาหารธรรมชาตินะคะกินมาปีนี้เป็นปีที่23แล้วนะคะ ก็เห็นได้ชัดนะคะเราไม่ค่อยป่วยนะคะแต่ว่าคนร่วมงานเราป่วยเราก็ทำงานแทนเพื่อนได้นะคะเนาะตรงนี้เนี่ยค่ะก็บางทีบางคนก็ไม่เชื่อนะคะก็มีความคิดเดิมๆนะคะเหมือนที่เคยพูดไปแล้วนะคะว่าความก้าวหน้าจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองนะคะทำไปเถอะค่ะเพื่อสุขภาพนะคะก็ยังเรียนกับท่านอาจารย์ดร.ปิชาวิทย์นะคะท่านอาจารย์พิปาเลยว่านะคะอยากจะให้นะคะองค์กรของเราเนี่ยมี ในส่วนของอาหารธรรมชาตินะคะวันนี้เนี่ยไปดูแลคนไข้ที่โรงพยาบาลนะก็มีชาวฟิลิปปินส์มานะคะที่พยาบาลก็บอกว่าให้ช่วยพูดภาษาอังกฤษให้หน่อยนะแนะนำเขานะคะในเรื่องของลูกเขาที่ไม่สบายนะคะแล้วเขาก็กินอาหารมังสวิรัติด้วยนะเขาหาอาหารที่โรงพยาบาลก็ไม่มีก็เลยบอกว่าอย่างนี้สิคุณไปสั่งอาหารได้ไปสั่งให้เขาทำได้ไม่เป็นไรนะคะเนาะก็พอดีภรรยาเขาผ่าตัดคลอดนะคะแล้วก็เขามาเยี่ยมลูกก็ไม่มีใครกล้าเข้าหาเพราะว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษเขาพูดภาษาไทยไม่ได้อะค่ะนะคะก็เลยจุดนี้นะคะเขาก็เมื่อเยี่ยมลูกเสร็จเขาก็ถามว่าจะไปทานอาหารได้ตรงไหนเขาหาได้ตรงไหนที่โรงพยาบาลมันไม่มีอย่างนะคะก็ต้องแนะนำให้ไปสั่งเอาก็แล้วกัน นะคะเพราะน่าสงสารนะพอดีภรรยาก็เป็นเบาหวานลูกออกมาก็เลยน้ำตาลต่ำนะคะก็มาเดินด้อมๆมองๆลูกนะคะไม่มีใครกล้าคุยกับเขาก็โชคดีนะก็เป็นจุดหนึ่งที่เราตอนนี้ชาวต่างชาติก็มามากขึ้นดังนั้นภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่เราจำเป็นต้องฝึกฝนนะคะรวมทั้งภาษาจีนนะคะด้วยที่รองลงมาและต่อไปอนาคตประเทศไทยก็จะมี อันดับหนึ่งก็คือเรื่องอะไรคะคนไทยภาษาไทยจะเป็นภาษาหลักของโลกนะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะสอนภาษาไทยต่างชาติได้แล้วก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษเป็นเบื้องต้นหรือภาษาจีนเป็นพื้นฐานนะคะนะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้องค์กรของเราเนี่ยสามารถขยายก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆถึงระดับชาติและก็ระดับโลกในที่สุดนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เครียดวิชาการมาเยอะแล้วเนาะขอเวลา1 นาทีนะคะให้เราได้ ฟังเพลงแบบสนุกๆนะคะทำนองเพลงคุณลำไยนะคะกินเจดีนะนะคะซึ่งประธานโดยเซียนเสี่ยวเปิ้ลเปิ้ลเซียนถูกนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะคะน่ารักดีนะคะ ลองฟังดูนะคะ จงจำอย่าได้ลืมเลือนจงเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอกลืนกินลงไปสังกำเอาไว้ในใจเรื่อยมา พืชผักก็มีถมไปก็แล้วทำไมไม่กินแล้วนะ หรือเห็นสัตว์นั้นไม่รู้สึกรู้สา ไม่กินเขาก็ไม่ฆ่าไม่ใช่ฟ้าประทานให้กิน ถามจริงๆเธอกินเพื่ออะไร กินด้วยใจ หรือว่ากินที่โอชา หรือฉันอยากรู้วันไหนจะป่วยขึ้นมา วันนั้นเลยนะจะลองถามว่าทำไม ข้าวกล้องถั่วงาสาหร่ายคุณค่ามากมายไม่ยอมกินกันฟักทองเม็ดบัวหัวมันเม็ดทานตะวันโทษทานก็ไม่มีกินเจดูเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่กินกันล่ะเนี่ยเนื้อย่างไก่ทอดกุ้งสดเป็นอย่างบ่อดกันล่ะคะคุณพี่ กินเจแล้วจะมีเชฟดีหุ่นดีดังฝัน ภาวะนี้ต้องปรับตัวเองให้ทันสถานการณ์ปัจจุบันถ้าประมาทพันพิษภัยราวี เนื้อแล้วไม่ดีอ้วนพีล้วนมีโรคร้ายเก็บสะสมนานไปความดันโลหิตนั่นไงควรกินหรือไม่ก็คิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี ถามจริงจริงเธอกินเพื่ออะไร กินด้วยใจหรือว่ากินที่โอชา ฉันอยากรู้วันไหนเจ็บป่วยขึ้นมา วันนั้นแหละนะจะร้องถามว่าทำไม แต่ต้มถั่วมาสาหร่ายคุณค่ามากมายไม่ยอมกินกันฟักทองเม็ดบัวหัวมันเม็ดทานตะวันโทษทานแล้วก็ไม่มีกินเจดูเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่กินกันล่ะเนี่ยเนื้อย่างไก่ทอดกุ้งสดเป็นอย่างบ่อดกันล่ะคะคุณพี่ เจแล้วจะมีเชฟดีหุ่นดีดังฝันภาวะนี้ต้องปรับตัวเองให้ทันสถานการณ์ปัจจุบันถ้าประมาทพันพิษภัยราวี กินเนื้อแล้วไม่ดีอ้วนพีล้วนมีโรคร้ายเก็บสะสมนานไปความดันโลหิตนั่นไงควรกินหรือไม่คิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี โอเคนะคะก็สนุกสนุกนะคะผ่อนคลายนะอย่าไปกังวลอะไรมากนะคะเราก็ค่อยฝึกฝนไปนะคะก็เอาความรู้ ในวันนี้นะคะก็เอาไปปฏิบัตินะคะขอบพระคุณมากค่ะขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งกายและใจค่ะก็ขอส่งคืนไมค์ให้น้องน็อตนะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณพี่หมอจุ๊บครับวันนี้ นะครับมันทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับ ว่าเราจะหยิบอะไรเข้าไปในร่างกายนะครับ ถ้าหยิบเป็นสิ่งที่ดีๆกับร่างกายก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าหยิบเป็นสิ่งที่มันมีโทษภัยแอบแฝงอยู่ก็จะทำให้ร่างกายเราแย่ได้นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญกว่าเงินทองก็คือสุขภาพเองเพราะว่าถ้าเราเสียเงินเราสามารถที่จะหาใหม่ได้แต่ถ้าสุขภาพนะครับ บางทีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคที่มันยังไม่มีการรักษาได้อย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดก็อาจจะทำให้เรานะครับรู้สึก แย่นะครับ รู้สึกว่าไม่มีความสุขได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เรามาเลือก คัดสรรเอาสิ่งใดสิ่งดีๆนะครับ เข้าไปในร่างกายเรากันดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการบรรยายจากท่านดร ท่านอาจารย์ปายนะครับ ซึ่ง ท่านอาจารย์พิปายเนี่ยเป็น วิทยากรที่